ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยเนาะ วันนี้เจอกับลุงตั่น ช้าไปนะครับ ถือว่าช้าไปมากเลยทีเดียวนะครับเนื่องจากว่าลุงตั่นเกิด อาการท้องร่วงนะครับเนื่องจากอาหารเป็นพิษนะครับก็เลย ไม่ได้ทำคลิปให้กับ พี่น้องได้ชมกันเนาะตอนนี้ก็เลย ลุกมาทำได้บ้างนะครับก็เลย มานั่งนะครับวิเคราะห์หวยให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะซึ่งก็เป็นการ วิเคราะห์ หวย ฮานอยนะครับงวดประจำวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนหกเจ็ดนะครับ งวดที่ผ่านมาเนาะงวดวันที่สิบสองเนี่ยสูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ เข้าอยู่ สามคู่เนาะสามคู่สามหน่อยเนาะก็จะมีหน่อยเฉพาะกิจเข้าล่างแปดสี่ แล้วก็มาหน่อย พิเศษ เข้าล่างเหมือนกันแปดห้าเนาะแล้วก็หน่อยปกติมาเข้าบนเก้าหกนะครับหลายท่านก็คงโชคดีกันนะครับยังไงก็ ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วน งวดประจำวันที่สิบสามพฤศจิกายนหกเจ็ดนะครับ ลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชม
มาดู
ตัวเลขในตารางกันนะครับ <coughs> หลังจากที่ลุงตั่นได้ทำการ วิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะนำผลลัพธ์มาลงในตารางตรงกลางนี้นะครับงวดประจำวันที่ สิบสามพฤศจิกายนหกเจ็ดนะครับผลลัพธ์ที่ได้แถวที่หนึ่งก็คือได้สองเนาะ แถวที่สองได้สาม แถวที่สามได้สาม แล้วก็ แถวที่สี่ ได้หกนะครับ จากนั้นนะครับก็จะเอาผลลัพธ์ไป บวกลบหนึ่งเพื่อที่จะไปลงในตารางซ้ายขวานะครับ แถวที่หนึ่งเนาะสองสองแล้วก็สามนะครับ ฝั่งนี้เป็นหนึ่งเนาะ แถวที่สองสามสามแล้วก็สี่ ฝั่งนี้เป็นสอง แถวที่สามก็เหมือนกันเนาะ เป็นสี่เป็นสอง นะครับแล้วก็แถวที่สี่หก หกแล้วก็เจ็ด ฝั่งนี้เป็นห้าเนาะ อ่าก็ได้มาครบทั้งสิบสองช่องนะครับ ต่อไปก็จะมาหาเลขเด่นเลขรองนะครับซึ่ง เลขเด่นเลขรองครับลุงตั่นก็จะพิจารณาตัวเลขในตารางที่อยู่ใน ตำแหน่งที่อยู่อ่าอยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับ งวดประจำวันที่สิบสามพฤศจิกายนนะครับลุงตั่นให้เด่น เด่นสอง อ่า เด่นสองรอง เดี๋ยวนะครับ เด่นสองรองสี่นะครับ <coughs> เนาะอ่า พี่น้อง เอฟ ซี ชอบสองรูดสองนะครับ ชอบสี่รูดสี่นะครับ อ่าทีนี้มาดูชุดสองตัวนะครับ ชุดสองตัวนะครับลุงตั่นก็จะเอาผลลัพธ์เนาะ <coughs> ผลลัพธ์จับคู่วางเป็น ชุดสองตัวให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับ โดยจะเริ่มจากเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปนะครับ คู่แรกนะครับ สี่สี่ สี่สอง สี่สาม สามสาม อ่า <coughs> ก็ได้มาครบเนาะทั้งสิบชุดสิบคู่นะครับ ต่อไปก็จะมาพิจารณานะครับกลุ่มกลุ่มตัวเลขที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดเมื่อเทียบ สถิติ สามสี่งวดที่ผ่านมานะครับ <coughs> โดยจะใช้ผลลัพธ์ในตลาดเป็นตัวเทียบนะครับ ซึ่งลุงตันเน้นให้หรือว่าวงให้ครึ่งหนึ่งของจำนวนตัวเลขที่วางเนาะ ก็คือประมาณห้าคู่นะครับ คู่แรกนะครับลุงตันมองไปที่แถวที่ แถวที่หนึ่งที่สองนะครับเป็นคู่ คู่ขวาเนาะ ลักษณะนี้นะครับก็คือสี่สาม แล้วก็ต่อมานะครับก็เป็นแถวที่ สองที่สามนะครับ เป็นคู่ ตรงกลางนะครับเยื้องมาซ้ายก็คือตัวนี้นะครับ แล้วก็ต่อมาเป็นแถวที่ สองที่สามเหมือนกันเนาะเป็นคู่ตรงกลางนะครับ ตรงกลางลักษณะนี้นะครับก็คือสามสามนะครับแล้วก็ แถวที่สามที่สี่นะครับเป็นคู่ซ้ายเนาะ คู่ซ้ายก็คือตัวนี้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งคู่เป็นแถวที่ สามที่สี่เหมือนกันเนาะตรงกลางเยื้องไปซ้าย อ่าหกสองเนาะ อ่าก็ได้มาครบทั้งห้าคู่จากสิบคู่ ตัวที่ลุงตันเน้นให้หรือว่าวงให้ก็คือตัวที่มามากกว่าหนึ่งครั้ง เมื่อเทียบสถิติ สามสี่งวดที่ผ่านมานะครับแต่ทุกตัวที่ลุงวางไว้ให้มาหนึ่งครั้งนะครับ ทีนี้มาดูหลักร้อยเนาะ สำหรับท่านที่ลุ้นสามตัว ก็สามารถนำไปใช้ได้ กรณีที่ชอบชุดสองชุดสองตัวคู่ไหน ก็นำไปวางเป็นหลักร้อยลุ้นสามตัวได้นะครับ งวดประจำวันที่สิบสามพฤศจิกายนนะครับลุงตันให้ สองเนาะ <coughs> ให้สองกับห้านะครับเป็นหลักร้อยนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ก็มองเนาะมองผลลัพธ์นะครับแล้วก็กลุ่มตัวเลขที่ลุงตันวางไว้ให้นะครับถ้ามีความเห็น แตกต่างจากนี้นะครับก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้ แต่ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจนะครับสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะ ลักษณะของผลลัพธ์ในตารางนะครับตัวที่เหมือนกันนะครับก็จะมีแถวที่ สองที่สามนะครับ ก็คือผลลัพธ์ได้สามนะครับ ส่วนแถวที่หนึ่งก็ถือว่า ไล่เลี่ยกันเนาะ ก็มีตัวที่จะ วางเป็นคู่เบิ้ลให้กับพี่น้องได้ชมกันได้เยอะอยู่นะครับอันนี้ก็แล้วแต่การเทียบสถิติออกมาว่าจะเป็นเช่นไรนะครับซึ่ง หลังจากที่มีการเทียบสถิติเรียบร้อยแล้วนะครับลุงตั่นก็วางเบิ้ลไว้ให้ พี่น้องได้รับชมกันอยู่ประมาณสองคู่นะครับ เนื่องจากว่ากรณีที่ผลลัพธ์นะครับออกมาในลักษณะนี้เนี่ยก็มีโอกาส มาเบิ้ลได้เช่นกันนะครับก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณ พี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับ ลุงตั่นขอ ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดนะครับ ก็ฝากนะครับฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ